หอบแหกๆเลย โอ้ให้ตายเถอะสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง ZaMuls Gaming นะครับ อยู่กันใน หมาน้อยนะครับผมหมาน้อยป๊อปปี้นะครับ ก็ใน part ที่ 4 กันแล้วนะครับ ตอนนี้ หมดพลังเลยนะโอ้ part ที่แล้วนี่ โดนไปหลายวิญญาณจัดครับโอ้โหชิปไม่ใช่คำตอบจริงๆฮะเห่าได้ไหมยังมีแรงอยู่โอเค เฮ้ยเราเห็นห่ออาหารนะ ไหน นั่นไง ผมหิวจังเลยอ่ะ ไอหมาตัวนี้บอก เป็นใครมาขออาหารเนี่ยฮะ แกกล้ามาก โอ้โหขอบคุณมากครับ โอ้โหคนดีของสังคมครับผม ผมคิดอยู่ว่าอ่ะกินก่อนผมก็คิดอยู่ว่าผม อยากจะทำคลิปให้อาหารหมา100ตัวนะครับอยู่ในช่อง One Man Studio นะฮะก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มทำตอนไหนดีนะครับก็กำลังวางแผนกับเพื่อนๆอยู่นะครับ ต้องทำงานเก็บเงินอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ โอเคขอบคุณครับ นะ ผมต้องไปแล้วขอบคุณสำหรับอาหารนะ ก็ มนุษย์เขาคงไม่เข้าใจอะนะ เฮ้ยหรือเขาเข้าใจไหม โอ้โห <laughs> ไปยืนข้างหลังเลยนะ <laughs> ไปยืนข้างหลังเราเพื่อที่จะบ๊ายบายแล้วก็ โอ้ยเราอยู่นี้ได้ไหมอ่ะ ได้ปะ เนี่ย เราอยู่นี่เลย น้อง มีอะไรให้เล่นตั้งเยอะแยะโอ้โห รอบข้างสภาพแวดล้อมก็เป็นทะเลนะครับใน part นี้ มีน้องปูกำลังเต้นระบำอยู่นะแม่ลูกไป ไปครับ ดูว่าข้างล่างมีอะไรหรือเปล่า ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรนะเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย แม่นึกว่าเขาจะ แบบ จะฉกเราซะแล้ว เอ้า ทำไมมานอนตรงนี้อ่ะ อุ้ยวานเกยตื้นดิ วานเกยตื้นครับผมอยู่ใน คีบีนะฮะขึ้นคอร์ด4นี่อะไรไม่รู้ดันไม่ไหวอะ ผมว่าเราต้องปลุกเขาก่อน <laughs> ปลุกได้ไหม นะเกมเปลี่ยนเป็นคำว่าปลุกได้ไหมครับคิดดีไม่ได้จริงๆ เป็นอาจจะเป็น ภาษาหมานะครับผมภาษาสุนัขอย่าไปคิดเยอะ ไม่ตื่นว่ะ ให้เขามาช่วยก่อน แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ชายก็อยู่ตรงนี้พี่ชายไม่คิดจะเดินเล่นไปดูหน่อยเหรอ มาช่วยตรงนี้หน่อยครับ เราแทนที่เราจะคุยกับคนเนี่ยเราคุยกับหมาไหม นะแล้วก็ให้หมาเนี่ยคุยกับเจ้าของเขาอีกที เร็วๆ โอ้ยเร็วๆพอ เร่งได้ด้วยครับจังหวะนี้ เร่งครับเร่งครับ นี่ครับโอ้โหเรียบร้อย เสียงดนตรีแบบดุกดิกดุกดิกมาก โอเค ช่วยกันดันช่วยกันดัน โอ้ เฮือ ไปน้อง กลับคืนสู่ธรรมชาติ โอ้โหเมื่อไหร่จะถึงเนี้ยโอเคนิ้วจะเป็นตะคริวอยู่แล้ว อ้าวเรียบร้อย มีวานตัวหนึ่งลอยว่าโอ้โห โดดสูงจัด ขอบคุณครับ เนี่ยช่วยดูอาการดิ อยู่ตั้งนานก็ไม่เห็น นั่งรอ ตามสเต็ปแบบ หมาเหนื่อย พอดีเจอมาเยอะ อ้าว อ้าวปะโถแม่มันก็ต้องเดินเข้าออกใหม่ด้วยนะ CPR หัวใจครับผมอุ้ยโอ้โหพลาดนะแบบ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย 3 4 and 1 2 3 1 2 3 4 ตามจังหวะไปครับ จะ หยุด มาเป็นไงครับผมนี่คือข้อดีของการเรียนจบดนตรีมาครับผมทุกคนครับจังหวะ1 2 3 4ฮะมีอยู่ในใจครับ ดนตรีช่วยชีวิตครับผม โอ้โหนี่เขาก็ตามหามามีเขาเหมือนกันนะดิ อย่าบอกนะเพื่อนเพื่อนจะไปช่วยเขาอีกอะ อ้าวเราไปอยู่ด้วยกันเนาะ โอ้ my god ไปติดเกาะ ทำท่าเดียวกันเลยว่ะ อย่างดีสุดเนี่ยคิดซะว่าเขายังมี ดวงวิญญาณอยู่ที่นู่นแล้วก็อยู่ด้วยกันนะ หรือว่าอาจจะแบบปิ๊งกันเลยอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะครับ ทำอย่างไรดีนะ ขอด้วยคนหนึ่ง ขอกัน3ตัวเลยครับเนี่ยโอ้ตาย แต่ผมมีหมามาของงี้เดี๋ยวผมใจอ่อนตาย แต่ก็ไม่รู้หรอกมันให้ทำอะไร คิดอยู่นะครับ <laughs> เฮ้ยเรามีวาฬเรามีเรือ เฮ้ยเรามีสกี แหมมันจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้อยู่แล้วครับผมนอกจากที่ เอาสกีเนี่ยไปตีปลาวาฬนะฮะแล้วก็นั่งปลาวาฬไปทุย เราต้องการอะไร ไปหาผ้ามา ไปหาไม้นะ หาเชือกมา <laughs> โทษนะมนุษย์เห็นอยู่แล้วใช่ไหมว่าเชือกอ่ะ มันอยู่ทะเลอ่ะ มนุษย์มองไปทางทะเลนะนุช แต่นุชให้หมาไปเอาอ่ะ โอ้ ชีวิต โอเคไปครับ อุ้ยมีเต่าด้วยครับทุกคน โอ้โห ผมเคยมีประสบการณ์การเลี้ยงเต่าอยู่บ้างนะก็คือผมเนี่ยไปทำบุญกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ ไปให้อาหารสัตว์นะครับให้อาหารปลาอะไรเงี้ยแล้วก็มีปล่อยเต่านะครับแล้วก็เราก็ลองไปปล่อยเต่ากัน นะครับผลสุดท้ายครับผม เต่าตัวนั้นเนี่ยเกือบไม่รอดนะเพราะว่ากระแสน้ำแรงแล้วก็มีปลาตัวอื่นเนี่ยกระแทกอะไรเงี้ยนะครับจนสุดท้ายเนี่ยเพื่อนผมก็ เก็บเต่าตัวนั้นเนี่ยกลับมาไว้ที่หอนะครับผมแล้วก็เลี้ยงมันไว้นะครับ แต่สุดท้ายน้องก็ตายนะรู้สึกว่าจะช้ำในตายเพราะว่ามีแบบมีร่องรอยมีแผลมีอะไรเงี้ยนะครับ แค่นั้นแหละครับคุณผู้ชม ก็คิดเห็นยังไงก็ สำหรับผมจะเก็บไว้ในใจนะกันนะ <laughs> น่าสงสารนะครับแต่ตัวเต่าตัวนั้นเนี่ยเราตั้งชื่อกันว่าคาเค้นนะนี่ชื่อเท่ด้วยนะ ได้แล้ว เดี๋ยว อะไรอ่ะ ทำคนเดียวปะเนี่ย อ๋อโอเค อ๋อโอ้โห เดี๋ยว โอเคครับผมโอเคผมเป็นเขาเป็นการระบบแบบ นี่ครับเซียนนะหลังจากนี้ครับเป็นไงฮะผมอะไรอย่างเซียนผมบอกเลย ตรงนี้เนี่ยเราต้องถอยมานิดนึงฮะ เพราะมีแบบรันเวย์นะครับผมมีเวย์ในการแบบงี้ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะปล่อยนะครับเราจะให้น้อง ไอ้เอาพี่เอาโอเคครับผมป๊อปปี้คนเดียวโอเคมาคู่ ป๊อปปี้คนเดียว ไปคู่ครับนี่ together ตลอดไป เรียบร้อย มันจะไหวเหรอพี่ชาย ดูสินะเขาทำคนเดียวได้นะ ปกปักปกปักไปครับหลังจากนั้นไม่นานนะผมโอ้โห เอาเวลาไหนไปทำไอ้โลโก้ อุ้งเท้าเนี่ย โหขอบคุณมากเลยสัตว์โลกพึ่งพากันเสมอ เอ้าอ๋อเข้าไปด้วยครับเข้าไปด้วย ดม อยู่ตรงนู้น อย่าบอกนะเราเป็นพลขับใช่ไหม โอ้ my god เกมมันเริ่ม Open World ขึ้นเรื่อยๆครับทุกคน แล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยว ผมอยากจะรู้เหลือเกินว่า มันจะมีอะไรฮะ ไม่แน่ใจว่า เราจะต้องกลับมาอีกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่ว่าขอ แวะไปดูก่อน อ้าว สรุปไม่ได้ครับโหเสียดายเหมือนกันนะ นึกว่าจะแบบเป็น Open World ให้เราแบบสำรวจได้อย่างงี้ไม่เป็นไรครับผม ไปเลยโห ชีวิตจริงนี่มันพอจะเป็นไปได้ไหมที่แบบ คนกับสัตว์มันจะ enjoy อะไรกันได้ขนาดนี้ ถึงแล้วจะถึงแล้วอีกบูธเดียว3 2 1ไป วู้ฮู้ บรรยากาศเริ่มหนาว นะเริ่มหนาว ถึงเป็นที่เรียบร้อยครับผมเกาะน้ำแข็ง สภาพแวดล้อมรอบๆนี้ก็ดูหม่นหมองไปเลยนะครับ <laughs> นุชหนาวอะเดนุช เดี๋ยว ของใครครับ ของใคร อย่าไปฉี่ใส่ก็พอ เข้าใจไหม ฮะ จะทำไงโอ้โหระลึกชาติว่ะ ฮะ เหมือนเขาวิ่งหนีอะไรอ่ะ นะครับวิ่งจนกระเป๋าตก แล้วก็ โอ้โหเกือบตกหน้าผา แต่ไม่ตกนะเราได้ยินเสียงอยู่ เอาวะ ดูจากเสื้อแล้วน่าจะเป็นเกี่ยวกับองค์กรนะองค์กรแบบองค์กรดูแลสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างงี้ป่ะ ตัวอะไรนี้ไม่แน่ใจนะครับ ดูจากแววตานี้น่าจะสไปเดอร์แมนนะ <laughs> เรามันก็สัตว์โลกเหมือนกัน นะป๊อปปี้แปลงร่างดิ ว้า เราจะทำอย่างไรกด S 1ทีกด ตัว A ครับผมแล้วหลบมากดหลบขวามาอย่างนี้วิ่งกลับมา เฮ้ย วิของจริงที่โอ้โหงับคอ มีมินิเกมไม่เล่นอย่างนี้ครับโอ้โหตื่นเต้นไปอีกนะแล้วถามว่าผม ก็ไม่ค่อยเซียนไม่ค่อยช่ำหรือกด control โอ้โห กดจับขึ้นมาครับผม หลังจากนั้นนะวิ่งหนีกันกระโดด สุดท้ายกลับบ้าน มันได้อะไรบ้างเนี่ยฮะ ทำเพื่ออะไร ไม่ได้นายไม่ได้นุชคนเดียวที่เหนื่อยนะ รู้แล้วจะไปหา เอาชีวิตให้รอด พักก่อนพักก่อน แล้วก็นี่แหละน่าจะเป็นโอกาสให้เราได้ออกสำรวจนะครับท้องทะเลไปด้วย มันก็สนุกดีนะมันนึกว่าจะอยู่แค่บนสวงสวรรค์อะไรเงี้ย กำลังคิดอยู่ว่าเนื้อเรื่องมันจะพาไปยังไงนะครับ โอ้โห ก็ต้องใจอ่อนแหละนะ <laughs> นะครับ ทาสหมาทาสแมวนะ จนนุชบอกว่าก็ได้ก็ได้ ไปก็ได้ แต่ว่าแน่นอนว่าน่าจะต้องทำตาม quest ไปเลยนะครับ นั่นฉะนั้นน่าจะหลุดนะ ถึงแล้วครับผม มีนกเต็มเลยนะครับมีคนหาใช่หรอเจอเลยเหรอ วอตเจอเลยดิ โอ้โหไอ้ก้อนวิญญาณนี่คือเขาเป็นใครครับอย่าบอกรับขึ้นเรือด้วยเนี่ยผู้โดยสาร เต็มหรือเปล่า เฮ้ย เอาดิ วางแผนที่จะทำอะไรครับ ฮะ ใช่ผู้หญิงคนนั้นใช่ไหม เห็นนกใช่ไหม อาหาร นะเองเฮ้ยได้เล่นเป็นคนว่ะ เอาว่ะเกมจีบสาวดิ ยั่วยุพระจะอะ แม้แต่เป็นมนุษย์ก็ยังต้องเสียดวงวิญญาณให้กับข้า <laughs> อะไรเนี่ย วิ่งไปก่อนวิ่ง ยั่วยุยั่วยุนี่ตีตูดตีตูดมานี่ดิ โอเควิ่งตามรันเวย์ครับผมโอ้โหจังหวะนี้เนี่ย ไม่ยากฮะ โอ้ยนี่ครับโอ้โหวิ่งหลุดกรอบนิดนึงไม่ได้นะฮะทุกคนครับ ห้ามฮะ ห้ามหลุดกรอบจะหลุด มีอีกปะเนี่ย เอาแล้วครับผมนี่ครับเป็นแผนการครับวิ่งไปหาเจ้าของ อยากเอาจะ ไม่ได้ครับต้องข้างหลัง เฮ้ยเฮ้ยหันหน่อยแม่ดันตูดที อ๋อเขาเหนื่อยเขาเหนื่อย โอ้โหฝั่งในระหว่างที่ฝั่งนู้นกำลัง เราก็ต้องคอยเทรนเนอร์นะครับ entertain ด้วย ทำไมครับผมโอ้โหยังวิ่งอยู่ครับฝั่งนู้นยังวิ่งอยู่ ในจังหวะนี้เราก็โอ้ย เร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ย เอา สุดท้ายป่ะครับอันน่าจะสุดท้ายครับผม นะครับในระหว่างที่ยังไล่กันอยู่ครับ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ครับผม โอเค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  ตอนนี้ครับผมเป็นหน้าที่ของน้องป๊อปปี้ครับน้องป๊อปปี้ทำการเห่า เห่าฮะ เห่าเห่าไปทำไมอันนี้ยังไม่แน่ใจนะยังไม่ทราบได้ โอเคโอเค โอ้โหเหนื่อยแล้วโอ้โหเหนื่อย เหนื่อยครับผม ป๊อปปี้ครับอย่าเพิ่ง เดี๋ยววิ่งมาเวนี้ให้เขาไปก่อนครับผม ไป โอ้โหวิ่งไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยจริงๆครับ ฮะเราก็ทำหน้าที่ครับผมเดินไปเห่า เออ หนึ่งทีเรียบร้อย หลังจากนั้นเป็นหน้าที่ครับผม ของตัวสุดท้ายของเรานะเอาอาหารไป โอเค เอาอาหารไปโปรยไว้ทำไมนะ ไม่แน่ใจฮะตรงนี้ยังไม่แน่ใจแต่ว่าไม่มี stamina นะครับเรา วิ่งได้อย่างสบายๆครับผม เสร็จแล้ว แผนการเสร็จสิ้นเป็นการหลอกล่อนกหรือเปล่าครับนกพิราบ กดนี่มาซี่มาซี่ <laughs> มนุษย์นี่มันก็ตวงติงเหมือนกันนะ <laughs> โมโหโมโห เอาละครับผมตอนนี้จังหวะนี้แหมเราล่อมา เอา โอ้โหเดินเข้าเองก็ไม่ได้มา มันจะนับว่าตายหรือเปล่าครับไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอ้ยเป็นคนเอาอาหารไปไว้แล้วก็ นี่เป็นไงเป็นการแบบยั่วยุ ยั่วยุแล้วก็ยั่วมาใกล้ๆกับพรรคพวกแบบนี้เพื่ออะไรอะ เสร็จไหม เรียบร้อยโดนดิ โอ้โหนะครับวิญญาณชั่วร้ายนะครับ ทนแรงกดดันไม่ไหวนะโอ้โหถึงกับต้องสลายหายไป มนุษย์ นุชสองแล้วนะนุช อ่ะ อย่างน้อยก็ได้เจอแล้วครับ โหแล้ว อ๋อมาหาอีกสองแหมพอเป็นผู้หญิงแล้ว <laughs> โอ้โหดู สายตาน้องแบบ โหบอกน้องแบบที่กูขอนะมันคิดแล้วคิดอีกนะนุช โอ้โห ที่ผู้หญิงขอครับโอ้โห โอ้ย เหลือจะเชื่อจริงๆนะนุช แล้วก็เป็นธรรมดาครับแหม เป็นลูกผู้ชายนะมันก็ต้องสุภาพบุรุษช่วยผู้หญิงอะใช่ไหมนาย โอ้ย เหนื่อยเลย โอเคครับผมคุณผู้ชมทุกคนครับก็ขออนุญาตตัด part ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับจะเป็นยังไงนะฮะก็ ไอ้นุชนะฮะไอ้นุชสุดท้ายก็ช่วยหญิงได้อย่างไม่คิดเลยนะครับ <laughs> โอเค เหมือนเดิมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์อะไรก็พูดคุยกันได้นะครับก็สวัสดีปีใหม่ผมจะสวัสดีปีใหม่ไปเรื่อยๆก่อนนะครับตอนนี้จนกว่าจะ มีคอมเมนต์สวัสดีปีใหม่ตอบบ้างนะครับโอ้โห ช่องเกมเนี่ยเพิ่งเริ่มทำใหม่ด้วยนะครับก็อาจจะ ตะกุกตะกักบ้างนะพูดอะไรรู้เรื่องไม่รู้เรื่องบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็เพิ่งเริ่มทำเหมือนกันแต่ก็ สู้ๆครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตัวเองครับผมขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะขอให้เป็นวันที่ดีครับทุกคนเจอกัน part หน้าครับผมสวัสดีครับ